PREWER SHOP ร้านรับปั๊ม ไอ ดี เกม Roblox ราคากันเอง สามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม PREWERTH นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ map อะไรไม่รู้นะครับผมเป็นเกม Roblox นะเดี๋ยวผมลองเอาไปแปลดูว่ามันแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรวะ
บ๊อบบี้ลินลาบ
บ๊อบบี้ลินลาบ <laughs> มันคืออะไรวะทุกคนตรวจพบ โอเคสรุปคือไอ้นี่แล้วกันนะครับบ๊อบบี้ลินลาบอะไรเนี่ยเออโอเคเราไปดูในเกมกันเลยนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ใน map บ๊อบบี้ลินลาบเอาเอาเอาคืออะไรวะเอา แล้วล่มเรา อ่าเดี๋ยวนะ ทุกคน อะไรเนี่ยผมพิมพ์อะไร เมื่อกี้ คืออะไร คือล่มเราไม่ต้องกางเลยใช่ไหมลงมาอืมอืมยิงอย่างเดียวครับจังหวะนี้ปัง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 เฮ้ยดาบ ปืนพกเฮ้ยไม่ใช่ปืนพกดิ ปืนโกนเบา ยิงหัวยิงหัวนี่นี่นี่อุ้ย เขาใช้ปืนอะไรอ่ะทุกคนขอเปิดเสียงก่อนนะ นี่ มาเลยนี่เดี๋ยวผมขอตัวนี้ดีกว่า นี่ดีกว่านะครับ เจ็ดคืออะไรสไน เฮ้ย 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 ปัง เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย นี่เลย เอ เค นี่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 เอือ <laughs> เขาลุมเขาเป็นเพื่อนกันทุกคน ดูดิ อุ้ย แปดเลยนี่นี่ปืนพกปืนพกสะบัดเข้าหัว เอ เค ไปนี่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 เอือ <laughs> คืออะไรวะ เดี๋ยวขอปรับ ดี พี ไอ เมาส์ก่อน เอาไปสักหนึ่งแล้วกันโอเคพอเล่นได้นะครับ มานี่เลยเฮ้ยมันมี เอ ดับเบิลยู ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเล่น เอ ดับเบิลยู ดีกว่า นี่ไง ปิ้ว เฮ้ยแตกเลยนะอึ ผมก็แตกนะ <laughs> เฮ้ยเกมดีนะครับทุกคน เป็นแบบที่ใช้ได้เลยนะครับผมเหมือน พับ จี เลยนะน่าจะเลียนแบบมาจาก พับ จี นะแต่มันเป็นสไตล์ Roblox ครับเราก็ไม่พูดว่าเขาเลียนแบบนะเราเป็นแบบ อ่าอะไรแรงบันดาลใจมาจากเกม ดีกว่าเนาะ เราอย่าไปว่าเขา เหี้ย <laughs> เราอย่าไปว่าเขาก๊อปนะครับผมมันเขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกม พับ จี นะครับโอเค นี่ไง ลงมาสับอุ้ย สับปืนยิง สับปืนยิง สับปืนยิงเฮ้ย ยิง ศูนย์หมดนะครับ นั่งนั่งนั่งไม่ได้ เดี๋ยวนะ เขาติด ยากมากทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอใส่ลูกเฮ้ย <laughs> โอ้โหเขามาชาร์จผม เกิน เขาลงมาชาร์จเลยนะครับทุกคนเกินไปทุกคนดูดิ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  นี่ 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 นี่นี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยเฮ้ย หลบก่อน เอื้อ โดนอะไรวะ โดนลูกไฟ <laughs> เราโดนลูกไฟใช่ไหมเมื่อกี้ นี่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 ปืนคนปืนคน เฮ้ยสุดหมด เฮ้ยใครดีก่อนมา เอื้อ <laughs> เขาใช้ปืนกลโอ้โหโกงเกิน ใช้ปืนกลนะครับทุกคนเดี๋ยว ลงไปลูกซองเลย นี่นี่พี่เหมือนเล่นเกม WarZ นะครับ แต่ผมเล่น WarZ ไม่เป็นนะดิประเด็น <laughs> คือผมเล่น WarZ ไม่เป็นจบละ โอ้โหอีเอ๊ะขนาดข้างบนยังแตกได้ สุดยอด นี่ เฮ้ย sniper อีสานเอ้ย นี่ ลูกซองเลย เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย <laughs> โอ้โหดูนะเขาอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนผมเห็นแล้วนะผมจะขึ้นไปตรงแท่งสูงๆเลยนะครับทุกคน เห็นว่านี่ไง นี่เลยนะทุกคนเดี๋ยวนะ ขอลงอย่างนิ่มนวลแล้วกัน เราไม่อยากอ้าว อะไรวะ <laughs> เขาสอยกลางร่มเลยโอ้โห สอยกลางอากาศดิกลางร่มอะไร no scope no scope หลบ วิ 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 เข้าหัวเอ้าเข้าหัว เข้าหัวเฮ้ยใครได้ยินเสียงดาบ ใส่ลูกศรอยู่นี่ ตัวแตก เฮ้ย ไอ้เหี้ยลูกศูนย์ ศูนย์หมดศูนย์หมดนี่ไง นี่เลย นี่เลยเฮ้ย เฮ้ยตัวแตกไปดิตัวแตกไปดิเฮ้ยนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห no scope เข้าหัวเมื่อกี้ แล้วเขาก็ตุ๋ยผมอย่างง่ายดายจบละ ยี่สามเลยลูกซอง ลูกซองดีกว่านะครับ เฮ้ยมันก็วิ่งได้เนี่ย เดี๋ยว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  วิ่งไปเลยนะครับ เจ พี เวอร์ นี่ เอื้อ โอ้โห สไน แม่นมาก สไนแม่นมากนะครับทุกคน นี่เลย เดี๋ยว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 กลางวงล้อมนะครับ เฮ้ย กลางวงล้อม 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 มาดิ เฮ้ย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  เอื้อ โอ้โห โหดเกิน เพื่อน อย่างนี้เราต้องอยู่ตรงนี้แล้วครับทุกคน เป็น position ที่ดี แขนโผล่ เอ้า หัวโผล่ เอ้า ไม่แตกนะ เอาแตก เฮ้ย อย่า อย่า อย่าประพฤติ อย่าประพฤติผิดในกาม อย่าประพฤติผิดในกาม เอ เค เอ เค ยิงไม่โดน จบละ นี่ไง เอ้า เขาตุ๋ยผมอ่ะ เขาใช้สไนตุ๋ยผมทุกคน เป็นไปได้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เจอแล้ว เจอแล้ว ใครมาซุ่มโป่งอะไรท่านี้ อ้าว ตายไปแล้ว เรามีเรื่องกับคนตาย เฮ้ย โนสโคปแล้วไง นี่ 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 อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เขามีปืนอะไรไม่รู้ อย่า เอือ ปืนแรงนะ ปืนที่เจ็ดนะครับทุกคน ริวกัน อะไร มันคืออะไร มันคืออ่า เฮ้ย หืม เฮ้ย เอาวะ เฮ้ย เอือ โอ้โห <laughs> สู้ไม่ได้ ปืนนี้ช้ามาก เดี๋ยวผมต้องใช้ปืนเดิมแล้วนะครับ เอ ดับเบิลยู กับช็อตกันนะ ทุกคน ตัวเดิม เออ ตัวเดิม ตัวเดิม เออ ผมพูดอะไรของผม นี่ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เขามีตัวนี้นะครับ ตัวขาประจำเลย นี่ นี่ อย่า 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 มันบางกระสุน เฮ้ย นี่ นี่ เอ เค เอ เค เป็นไง นี่ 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 รูด รูด ปืนรูดเลย เฮ้ย สู้กับผมเหรอ คุณจะสู้กับผมเหรอ เอื้อ โทษครับ <laughs> โดนตุยนะ อุ้ย เกมนี้มัน เกมดีอยู่นะครับ เกมดีเลย เป็นเกมดีเลยนะครับ แต่มันแบบ เขาเรียกว่าไง มันแบบดูดิ เซฟนานมากนะครับ กว่าจะได้ยิง แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ นี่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  เอือ โอ้โห เราเล่นแบบ เอฟ พี พี ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ น่าจะไม่ได้นะ เขาสร้างมาเป็นเกมแนวนี้ นี่ นี่เลย เจอผม sniper sniper อีสานนี่ sniper อีสานนี่ ทำอะไรนี่ ฮึ ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ หลบ หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย ทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ ทำอะไรเฮ้ย ลูกสุนหมด อย่า นายถือมีด เฮ้ย อึ๊บ สะบัดเมาส์ ไม่โดน อ้าว ไม่โดนอีก ลูกซอง ลูกซอง หรือ shotgun เอ เค แล้วกัน เอา เอ เค ไปกิน ไม่ไหว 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 ต้อง อี ดับเบิลยู ซะแล้ว นี่เลย เจอแล้ว เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ พี่เวอร์เอาว่ะ เข้าหัวว่ะ กลางอากาศดีครับ เฮ้ย ไม่ตาย หลบหลบ เฮ้ย เหมือน เหมือน เหมือนเล่นวอซี นี่ เอาดิ เอาดิ ลูกสองเข้าหัว เฮ้ย อย่า อย่า เฮ้ย มาละ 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 เฮ้ย หลบหลบหลบ มันเป็นปืนระเบิด มันโกง โกงไปไหม โกงไปไหม หลบก่อน สองล้านเมตร โกงไปไหม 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 นี่เลย เฮ้ย หนุกนะครับ แบบตายเรื่อยๆเลย แบบเดธแมทนะครับ ประมาณนี้ อย่า เฮ้ย หืม เอาไง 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 หืม เอาไง เฮ้ย ไม่โดน น่าจะมีคนแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอหลบก่อน หืม เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เกม แมปดี แมป ยิง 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 แมปดี เฮ้ย แตกอีกหนึ่ง อุ้ย แตกสองมาเลย เป็นไงล่ะเจอผม เอา นี่เลย เอ เค ลูดจวด โอเค เฮ้ย ยาเอือ โอ้แม่นเกิน โดดเข้าหัวเลยนะครับ โอ้แม่งเขาไม่โหดจัดนะครับทุกคน เขาแบบ pro player ไหมเนี่ย pro player ไหมเนี่ยนายฮะ pro player ไหม นี่เลย ลูกซอง ลูกซองยัดหน้า ลูกซองยัดหน้า ลูกซองหมด นี่เลย เอ เค เอ เค อย่า อ้าว อย่าเพื่อน โน โนเวเอือ <laughs> ทำเราเกินนะบางทีนะ นายก็ทำเราเกินนะ เราไม่ได้ทำอะไรนายเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้แค้น อะไรวะ ยังไม่ได้แก้แค้นเลยเฮ้ยอืม ไม่โดนไม่โดน ผมนะผมนะยิงไม่โดนแต่เขายิงโดน นี่แตกไปเฮ้ย วิ่งอ้อม เรียบร้อยอย่างนี้เออผมนะเรียบร้อย เขาโหดมากนะครับ ผมสู้ไม่ไหวเลยดูเขาโดดร่มโอ้โห ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาลองเล่น map ใหม่นะน่าจะเป็น map ใหม่นะครับผมก็ไม่เคยเล่นนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมคือตอนนี้ sub เราไปถึง หนึ่งพันห้าร้อย sub แล้วนะครับผมก็ช่วยๆกันกดนะครับ อย่ากด unsub นะครับกด sub นะครับไม่ได้ช่วยกด unsub นะครับผมแล้วก็ฝาก ร้าน PREWER SHOP ด้วย เป็นร้านฟาร์ม Blox Fruits Blox Fruits ดิ ราคาถูกนะครับถูกมากหนึ่งบาทโอ้ หนึ่งบาทได้หนึ่งเลเวลนะครับไม่ใช่อะไรเออ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับเอาไอ้เหี้ยไข่รัด นายนี่ นี่ นี่ นี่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 เป็นไงล่ะเก็บสามโชว์ก่อนปิดคลิปนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย